ข้อแรกคือตัวนี้เนาะใช่ตัวนี้ไหมคะ 4.4.17 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาข้อแรกนะคะ อันนี้คือเขาบอกว่าจงแสดงว่าประพจน์ตัวนี้เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ เนื่องจากเป็นถ้าแล้วเนาะ เราจะเริ่มต้นด้วยตั้งสมมุติฐานว่ามันเป็นเท็จนะ ตั้งสมมุติฐาน ให้เป็นเท็จนะคะ ตัวนี้ จากนั้นเราก็พยายามเชื่อมว่าถ้าแล้วอ่ะมันจะเป็นเท็จได้เมื่อไหร่คะ จริง แล้วเท็จ จริงแล้วเท็จเป็นเท็จนะคะ เสร็จแล้วตัวข้างหลัง เรารู้ว่านิเสธ P มันเป็นเท็จ แสดงว่า P ต้องเป็น อะไรคะ P ต้องเป็นจริง อ่ะ เราเก็บไว้ก่อน P เป็นจริงเนาะ เสร็จแล้วเชื่อมตัวนี้ต่อ เชื่อมด้วยและ เป็นจริงใช่ไหม จริงแล้วท่องว่ายังไงคะ จริงและจริงเป็นจริง จริงและจริงเป็นจริง อ่ะ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้เราได้นิเสธ P เป็นเท็จ ซึ่ง P ก็เลยเป็นจริง แล้วก็ตัวนี้ค่ะ นิเสธ Q เป็นจริง Q ก็เป็นเท็จ อ่ะ เราก็เอาจาก2ตัวนี้มาเติมค่ะ P เป็นจริงเนาะ จาก2ตัวนะคะ แล้วก็นิเสธ Q เป็นจริง Q ก็ต้องเป็นเท็จ อ่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จ เราก็เช็คค่ะ เหมือนกับตรวจสอบคำตอบ อันนี้ มันเชื่อมด้วยถ้าแล้วใช่ไหม จริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ดู2อันนี้ เป็นไงกันคะ ขัดแย้ง ถ้าขัดแย้ง แสดงว่าประพจน์นี้เป็นอะไรคะ ถ้าขัดแย้ง ก็คือขัดแย้ง ตัวเนี้ย พอขัดแย้งปุ๊บ สมมุติฐานจากเท็จจะกลายเป็นจริง ถ้าเป็นจริงแสดงว่าข้อนี้เป็นสัจจนิรันดร์ไหมคะ เป็นสัจจนิรันดร์ ข้อสอบประมาณนี้พอทำได้ใช่ไหมคะ ถ้าแบบสัจจนิรันดร์นะคะ มีเรื่องนี้ด้วยนะ1ข้อนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ตรวจเสร็จแล้วเนาะ มีใครยังตรวจไม่เสร็จไหม ธนวัลตรวจเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ กัญญารัตน์เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ น่าจะเสร็จหมดแล้วเนาะ ข้อต่อไป อันนี้เหมือนกันเนาะ เชื่อมได้ถ้าแล้ว ก็ต้องให้เป็นเท็จ พอเป็นเท็จปุ๊บ ตัวหน้าต้องเป็นจริง ตัวหลังต้องเป็นเท็จ จากนั้นเชื่อมต่อ เชื่อมด้วยหรือต้องการให้มันเป็นเท็จ ยังไงคะ เท็จหรือเท็จ ตอนนี้เราจะเห็นว่า P ของเราตึ๊ดๆๆเป็นจริง Q ของเราเป็นเท็จนะคะ เราก็เอามาเติม ก่อนที่จะเติม หนูเห็นใช่ไหมว่า มันเป็นนิเสธของทั้งก้อน ข้างหลังอะค่ะ เป็นนิเสธของทั้งก้อนนี้นะคะ นิเสธของทั้งก้อนนี้เป็นเท็จ แสดงว่าด้านในอะมันต้องเป็นอะไรคะ ด้านในต้องเป็นจริง ต้องเชื่อมแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่านิเสธของมันอะมันเป็นเท็จ ด้านในมันต้องเป็นจริง เราก็มาเชื่อมแบบนี้ต่อ จากด้านหน้าเราเอามาเติม P มาเติม P เป็นจริง Q เป็นเท็จ เสร็จแล้วตรวจสอบ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว จริงแล้วเท็จก็เป็นเท็จนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นไงกัน ขัดแย้งนะคะ ขัดแย้งแสดงว่าขัดแย้งกับสมมติฐานจากเท็จจะกลายเป็นจริง ถ้าเป็นจริงแสดงว่าเป็นสัจจะนิรันดร์ข้อต่อไปนะคะ ถ้าใครไม่ทันบอกนะคะตัวนี้ให้เป็นเท็จเหมือนกัน พอเป็นเท็จปุ๊บตัวหน้าต้องเป็น จริง ตัวหลังเป็นเท็จ จากนั้นเชื่อมแตกออกมา เชื่อมแตกออกมาแป๊บนึงนะคะ ดูนะเนื่องจากว่า หนูบอกว่าด้านหลังอ่ะมันเป็นเท็จหรือเท็จเป็นเท็จ ถ้าดูอย่างนี้แล้วอะค่ะจากโจทย์อะหนูเห็นว่าก้อนนี้กับก้อนนี้มันเป็นไงกัน มันเป็นไงกันคะ เหมือนกันหนูก็เอาก้อนนี้ค่ะ ก้อนหลังอะค่ะเรารู้แล้วว่าก้อนหลังมันเป็นอะไรคะ เท็จหนูเอาไปเติมเลยค่ะ แบบนี้นะเดี๋ยวจะบอกว่ามันเติมยังไงนะคะเดี๋ยวเติมอันแรกก่อน อันแรกเชื่อมต้นด้วยและต้องใส่ จริงและจริงเป็น และใส่อะไรนะคะจริงและจริงเป็น จริงพยายามจะขีดให้มันมาตรงนะคะแล้วมันก็เบี้ยวค่ะ จริงและจริงเป็นจริง เสร็จแล้วเราจะได้ว่า P P P ตัวนี้ เป็นจริง แล้วก็ก้อนนี้เป็นอะไรคะ เป็นเท็จจากข้างล่างนะจากข้างล่างนะเสร็จแล้วมาเติมค่ะนี่ เติมได้เลยค่ะ เห็นไหมจากก้อนหลังเนาะนี่มันเหมือนกันนะคะมันเป็นเท็จ เอามาเติมเลยค่ะ P มันเป็นจริงค่ะ เห็นไหมครูเอามาเติมเลยนะ จากนั้นเชื่อมกันค่ะ ตรวจสอบค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วจริงแล้วเท็จเป็น เท็จค่ะ จะเห็นว่าตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นไงกัน ขัดแย้งค่ะ ถ้าขัดแย้งข้อนี้ก็เลยเป็น สัจจะนิรันดร์ พอได้เนาะ ข้อต่อไปนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องทำหลายขั้นตอนนะคะ ได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้ให้เป็นเท็จ แล้วก็เชื่อม จริงแล้วเท็จ เป็นเท็จ แล้วก็เชื่อมต่อ เชื่อมด้วยและ และก็ต้องใส่อะไรกับอะไรคะถึงเป็นจริง จริงและจริง แล้วก็แตกออกมา การที่จะแตกออกมาต้องเอาตัวที่มีอยู่มาแทนนะคะ ที่เราได้ทำไปก่อนหน้านะคะ จะเห็นว่านิเสธ P นิเสธ P เป็นจริง P ก็ต้องเป็น เท็จ นิเสธ Q เป็นเท็จ Q ก็ต้องเป็นจริง ถ้าแล้วเราท่องว่าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง ตัวนี้เป็นอะไรคะ จริง มันเป็นไงกัน มันขัดแย้งไหม ถ้าไม่ขัดแย้ง แสดงว่ามันคล้อยตามสมมุติฐานที่เป็นเท็จ ถ้าเป็นเท็จแสดงว่าไม่เป็น ข้อต่อไปเป็นข้อไหนนะคะ เป็น ตัวไหนตัวสุดท้ายเลยไหม
4.5.6 ค่ะ
4.5.6 ใช่นี้ไหมคะ 4.5.6 อันนี้ไหม
ใช่ค่ะ
มีข้อเดียวใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เนื่องจากตารางห้ามลืมเลยนะคะ เนื่องจากมันมี2ประพจน์ย่อยก็คือมี P กับ Q เนาะ เราก็สามารถใส่ค่าความจริงได้4ค่า ซึ่งค่าความจริง4ค่าเนี่ย 4แถวนะคะ ค่าความจริงมีแค่2ก็คือมีจริงกับเท็จ ให้เราแบ่งครึ่งๆ ก็คือ จริง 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 เท็จ เท็จ แบบนี้1อัน ต่อไปครึ่งหนึ่งของ2คือ1 เราก็ใส่จริง เท็จ จริง เท็จ แบบนี้ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายถ้าแล้ว เราท่องว่ายังไงคะ เติมแถวไหนได้ก่อนคะ นอกนั้นก็เป็น จริง ต่อไป ถ้าแล้วแต่ว่ามันสลับกันนะ การสลับกันสำคัญนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายถ้าแล้วนะ ต้องสลับให้ด้วยนะ แต่เครื่องหมายอื่นไม่สลับก็ได้นะคะ Q แล้ว P ก็คือต้องมอง Q ก่อนแล้วค่อยมอง P เติมช่องไหนได้ก่อนคะ จริงแล้วเท็จเป็นเท็จเติมช่องที่3เป็นอะไรคะ เท็จตัวอื่นเป็น จริง จากนั้นนะคะ เอา2ตัวนี้นะคะ มาเชื่อมกันด้วยและเราท่องว่าจริงและจริงเป็นจริง ก็สามารถเติมแถวที่1กับแถวที่4เนาะ แถวอื่นเป็น เท็จ จากนั้นเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ P ก็ต่อเมื่อ Q ถ้าก็ต่อเมื่อเราท่องว่าเหมือนกันเป็นจริง ต่างกันเป็นเท็จ ตัวที่เหมือนกันก็ จริงจริง โอเค นอกนั้นเป็นเท็จ การที่จะสมมูลกันก็คือ ทุกค่าความจริงทุกกรณีต้องเหมือนกัน เหมือนกันหมดไหม ต้องเหมือนกันหมดนะ เหมือนหมดไหมคะ ถ้าเหมือนหมดเราก็บอกว่า2ประพจน์นี้มันสมมูลกันนะคะ อาจจะเขียนเป็นคำพูดแบบนี้หรือใช้สัญลักษณ์ก็ได้นะคะ ขีด3ขีดเนาะ สมมูลกับ เนี่ยถ้าข้อสอบเป็นแบบนี้จะมีแบบนี้1ข้อนะคะ ยังบอกไม่ได้ไม่เกิน12ข้อ บอกแบบนี้ดีกว่าไม่เกิน12ข้อนะคะที่แน่ๆครูบอกไปแล้วว่า บทที่3บทที่4อ่ะ บทที่1อ่ะเอาบทที่1ก่อน บทที่1จะ เคยทำการบ้านเนาะ ไปดูการบ้านมา จำการบ้านของบทที่1ได้ใช่ไหม ที่วาดแผนภาพเป็นออยเลอร์ค่ะ จำได้เนาะ อันนั้นน่ะจะมีแนวนั้นน่ะ1ข้อ แล้วก็อีกอันนึงลองมาพิจารณาเองว่าจะออกอะไรนะคะ มันจะมีบทที่1ประมาณ2หรือ3ข้อไม่เกินนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆบอกไปเลยว่ามีแผนภาพเวนออยเลอร์แบบที่เคย ทำแบบฝึกหัด1ข้อ เดี๋ยวครูจดก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกับที่ออกนะคะ ใช่ที่เป็นแผนภาพที่ระบายสี ถ้าใครจำได้แบบฝึกหัดอะค่ะ ไปเปิดดูก็ได้นะ ในแบบฝึกหัด เวนออยเลอร์1ข้อ และอีก2ข้อไปดูมา สำหรับบทที่1บทที่2จะเป็นพวก สมการอสมการ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่เกี่ยวกับวาดกราฟหนูจำได้ไหมวาดกราฟบทที่2อะค่ะ วาดกราฟหาเซตคำตอบ อันนั้นอะจะมีประมาณ2ข้อนะคะ แล้วก็มีพวกอสมการ อสมการก็จะมีวาดเส้นเหมือนกัน นะคะ อสมการที่เป็นเขาเรียกอะไรนะคะค่าสมบูรณ์นะคะเรื่องสุดท้าย ค่าสมบูรณ์มีประมาณ2ข้อ สมการดูว่าอสมการดูว่ามันเป็นยังไง วาดกราฟวาดเส้นเส้นจำนวนนะคะ ว่ามันไปทางไหนทางซ้ายทางขวาแล้วก็มี อสมการที่เป็นค่าสมบูรณ์แล้วแต่นะว่าจะเป็นเท่ากับหรือยังไงนะคะรูปแบบที่4หรือ3อะไรเงี้ยไปดู เกินๆแล้วนะ ไปดูมานะคะพวกแก้ระบบพวกแก้อสมการนั่นเอง ต่อไปบทที่3บทที่3จะเป็นคู่อันดับ การเท่ากันของคู่อันดับ ที่เคยสอบไป1ข้อ แล้วก็ โดเมน เรนจ์1ข้อ inverse 1ข้อ บทที่4บทที่4ก็จะเป็น มีการหาค่าความจริง ไปดูมาเองว่าจะเป็นในกรณีที่ มี พจน์1พจน์ให้พจน์ใหญ่ๆอะค่ะแล้วให้หาแต่ละตัวว่าคืออะไร จากครั้งที่แล้วอะที่สอบอะที่มีอยู่2ข้อ ไปคิด ดูว่าน่าจะออกแบบไหนนะคะอันแบบนั้นน่าจะออก1ข้อหาค่าความจริงครั้งที่แล้วครูออก2ข้อ ซึ่งแบบแรกก็คือมีประพจน์ย่อยแต่ละตัวให้แล้วให้หาว่าทั้งประพจน์ใหญ่คืออะไร และอีกแบบหนึ่งมีประพจน์ใหญ่ให้ว่าเป็นเท็จอย่างเงี้ยแล้วให้หาว่าแต่ละตัวคืออะไร ไปเดาเองว่าจะออกอันไหนนะคะ แต่ก็ลองทำมาด้วยนะ1ข้อ มีสัจจนิรันดร์ในกรณีที่แบบนี้ค่ะ ที่มีอยู่ทั้งหมด3เคสมีและมีหรือมีถ้าแล้ว นะคะ ไปเดาเองว่าจะออกเคสไหนมี1ข้อ และ สมมูล1ข้อ ตอนนี้มันมีอยู่13ข้อ คือครูเอาเรื่องหลักๆไว้ก่อน อาจจะไม่ออกทั้งหมด คือที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะ คือหลักๆ แต่อาจจะไม่ออกทั้งหมดนะคะ13 ข้อนี้อาจจะไม่ออกทั้งหมดนะ แต่เราบอกคือให้อ่านเกิน ให้อ่านประมาณนี้ไว้ก่อนนะคะ แต่อาจจะไม่ออกทั้งหมดนะคะ ข้อสอบนะคะ ก็คือออนไลน์อยู่แล้วเนาะ ต้องส่งให้ตรงเวลานะคะ ของเราสอบวันไหน ยังไม่ได้เปิดตารางเลยค่ะ ลองดูมา ลองดู ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง ใช่ค่ะ เหมือนคราวที่แล้วของที่เราสอบของครูแล้วแหละ ไม่มีช้อยนะ เขียนทั้งหมดค่ะ ถ้ามีคอมด้วยเปิดคอมไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าเรา ต้องเปิดกล้องด้วยนะคะ คือไม่ใช่แค่วิชาครูวิชาอื่นเขาก็ให้เปิดเหมือนกันครูคิดว่านะ เปิดกล้องสอบนะคะ ก็ข้อสอบก็มีประมาณนี้เนาะ มีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหม เงียบเลยแต่ละคน เหมือนคุยกันอยู่สองคนอะสติธรอยู่กันหลายคนเนี่ย สสิธรอยู่ไหม จักริน
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะ
อยู่นะ จักรินอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
สติธรอยู่ครบ3คนเปล่า เปิดกล้องสิเปิด
อยู่ครบค่ะ
กล้องค่ะ เปิดกล้องค่ะ
สู้ๆ
เปิดกล้องทุกคนค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
สุประภา ฤทธิเกียรติ ฤทธิเกียรติไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะคะ กันธรรมนี กัญญารัตน์ ธนวรรณ โอ้ พวกนี้3คนน่ะ สอบห้ามนั่งติดกันนะ คนนึงอยู่ในห้อง คนนึงอยู่ระเบียง คนนึงอยู่หลังห้องนี้นะ เอออยู่คนละที่นะ คือส่งข้อสอบให้ตรงเวลากันด้วยนะคะ เพราะว่าครูจะต้องไอ้นี่เข้าระบบ คือมันจะต้องเหมือนกันทุกวิชาค่ะครูจะพูดยังไงอะทุกวิชา เพราะเขาจะต้องให้ตามตารางด้วยนะคะ ส่งให้ตรงเวลานะคะ ของเราจากดูจากครั้งที่แล้วแล้วไม่ค่อยมีปัญหาส่งกันเร็วนะคะ เฮ้ยข้อสอบไม่ยาก ดูจากครั้งที่แล้วแล้วเราทำกันได้ ถือว่าคะแนนดีมากอะ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะคะ ได้คะแนนกันเยอะๆ เอาลิธิเกียรติหายไปไหนแล้ว ได้คะแนนเยอะๆกันทุกคน อ่านให้ตรงเนาะ เพราะว่าบอกแนวไปแล้วนะคะ เอาให้ตรงๆเป๊ะๆเลยนะคะ ครับ ลิธิเกียรติมาละ เดี๋ยวครูจะแอบแคปนะคะ มีคนเก๊กรอแล้วแอบแคปไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีใครถามมีใครสงสัยอะไรแล้วครูจะปล่อยแล้วเด้อ ไม่ถามอะไรเลยเหรอสุประภา การทำมณีเห็นนั่งยิ้มยิ้มอ่ะ ไม่มีเนาะหนูเต็มที่อยู่แล้วนะคะครูเชื่อแต่ละคนเนาะ สำหรับครูวันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ